นี่จ้ะ
ลูกไม่ใหญ่อย่างนี้แล้วก็ไม่หมูทรงก็ไม่ได้เป็นแบบนี้
ถ้ามาเต็มถุงนี้มาปิ๊กนะครับ
ไปเอามาสี่ถุงทะโม
เก็บไปทั้งหมดเลยบอกพี่เบนบ่ต้องเหลือ
เออ
จริงๆที่เราเนี่ย
นี่นี่นี่ พาโด นี่มีหมาแคนตัวนี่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 แม่นก็
โอ้เจ๊กำลังเกะ
ปาดมาแคนจ้านี่มาแคนอุ้ยสีสีสีได้แล้ว งามขนาด
งามขนาดพี่เบนมาพอไว้เลย
โอ้โห สวัสดีเจ้า น้องเบญคนเลี้ยงหมูในเกาหลีเหมือนเดิมเจ้าวันนี้ขึ้นดอยมาเก็บเกาลัดนะเจ้า นี่เจ้าปากันมาโลกเก็บเกาลัดกันนะเจ้าเนาะ
เก็บก่อนมีอย่างเก็บหมดก่อนเจ้า เดี๋ยวค่อยเลือก
ถ้าเจ้ากินแซงละกะพัน
ยังไม่ได้กินเลยพี่
นี่เจ้า มันตกมาเจ้าเนาะช่วยกันเก็บโลกเก็บเกาลัด
อันนี้
มันไม่ค่อยอันนี้เนาะ
ฮะ
เขาเรียกว่าอะไรวะไม่ไม่ค่อย
ไม่ค่อยใหญ่เหรอ
ไม่ใช่ ต้มแล้วก็
พอเนี่ยหมูป่าคุยมากินอ่ะเนี่ยเนี่ยรอยคุยมันข้างนอกเนี่ย
นี่ ต้องไล่เก็บตามทางไปนะเจ้ามาโลกเก็บเกาลัดบนดอยเจ้า นี่เจ้านี่เจ้ามันก็คล้ายๆมาโกเลยมันก็ตัว
บกอนี่กลมป่ะเขา
ก็
เหมือนกันนะ
แต่อันนี้พันใหญ่กว่าได้นะ
อืม
ไหนตัวพ่อหรอ
บ้านเราลูกเล็กอ่ะ
ตัวพ่อหรอ
อืม
บ้านเราพันลูกลูกเล็ก
นี่เจ้า
ลูกไม่ใหญ่อย่างนี้แล้วก็ไม่หมูทรงก็ไม่ได้เป็นแบบนี้
ถ้ามาเต็มถุงนี้มาปิ๊กนะครับ
ไปเอามาสี่ถุงทะโม
มาเต็มถุงนี้ผมมาปิ๊กครับ
มาโลกเกาลัดเอาถุงยางมาสี่ถุง มาโลกเก็บเกาลัดมาโลกเฮ็ดโคนด้วยนะจ๊ะเนาะ มีก็ กิ้งลงพันกิ้งลง วันนี้ปากันขึ้นดอยนะเจ้าจะมาพอเกาลัดเจ้าว่าหล่นหรือยังนะเจ้าแล้วก็จะมาหาเฮ็ดโคนแต่เจ้าว่าออกหรือยังนะเจ้าทุกๆปี ใบอีจะออกแล้วนะเจ้าปีนี้ยังบ่ออกเลยเจ้าเอออันเนี้ยอันเนี้ยกินนะ
นักขนาดเลยพี่เบน
เนี่ย ปาด
เก็บไปทั้งหมดเลยบอกพี่เบนบ่ต้องเหลือ
เออ
จริงๆที่เราเนี่ย
นี่นี่นี่ ปาด ขอชมพู
โอเค
ความจริงอร่อยมากเลยนะผู้พูดจริงๆนี่เจ้าเฮ็ด
อืม อันนี้เห็นหน้าหนาวเพราะหน้า
เฮ็ดหน้าหนาวน่ากินขนาดตัว ตัวอันนั้นมันเหมื่อยละ
ถ้าเกาหลีเห็นนี่
เออ ถ้าคนเกาหลีเห็นนี่นะ เอาตัว
เนี่ยเจ๊เอาไปแกงใส่นอก็แกงใส่หม้อหัน
เออแกงอะไรก็อร่อยพูดจริงๆพี่ก็กิน นี่มีหมาแคนตัวนี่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 แม่นก็
โอ้เจ๊กำลังเกะ
ปาดมาแคนเจ้านี่มาแคนอุ้ยสีสีสีได้แล้ว นี่พันมาแคนมาแคน
โอ้หอมขนาดอ่ะ
ไหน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 
นี่ขึ้นดอยมาแล้วป้ามาแคน
แม่นเหรอ
หอมขนาดอ่ะ
เออตัวเก็บไปเลยลองเก็บไปเก็บไปหน่อยนึง มีแต่เอี้ยแล้วโอ้นกก็กินเห็นหมดละหอมก็
ไม่นกกินเนี่ย
อืม
พ่อกานี่จะมาแคน
<laughs>
ดูเด้อ
อ๋อพัน
คิวขี้หมู
ดม พันดมมาละ ดมมาละ
อย่างเหม็นเหมือนขี้วะพี่
อะ
อย่างเหม็นเหมือนขี้
บ้องมาพอมาแคนดมดีๆ
โอ้ลืมล้างมือมาครับ
<laughs> พี่กินเหม็นขี้หมูที่มือ
<laughs> ลืมล้างมือ เหม็นขี้หมูติดมือ
เสียหมดอ่ะ
เออ
มาข้างทางแล้วมาป้ามาเค้นนะเจ้ากำลังแก่นะเจ้าเนาะน้องเบนจะเก็บไป ตัวเขาบอกเอาไปคั่วคั่วเห็นก้อนแล้วมันจะหอมขนาดเลยบ่
กะ
นี่อืม นี่เจ้า มาดอยแล้วมาป้ามาเค้นกัน
เนี่ยทีเนี้ย
เอาหมดนะตัว
น้องก็จะนักท่องเที่ยวแล้วงานสอนไงน้องก็จะ
โอ้ย นี่จะมาเค้นเกาหลี
เต็มต้นเลยนี่
สุดแล้ว โอ้โหอาทิตย์จอละเที่ยวพอหายก็จอละหายก็ อ่าเนี่ยเนี่ยมันอยู่ตรงนี้
โอ้ย
ใช่เหรอ
นี่จะ
ออกข้างทางน่ะ
ใช่อยู่นู่นต้องอยู่ไกลๆอืม
พวกงานถ่ายวิดีโอนะ
ถูกใจกันนะอ่ะตัวนี้แกแล้วกันฮะที่มันเอามาเป็นสีชมพูนี่
เดี๋ยวนะ พูดเธอหันหลังหันหลังก่อน
อืมแก่แล้ว
แล้วก็หันหน้ามามองกล้องงานนะหนึ่งสอง
<laughs> ป้าอย่างก็เอาหมด
นี่ อันนี้นักท่องเที่ยวจากจากไทย เป็น
วันนี้น้องเบญจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศของเกาหลีนะเจ้าเนาะมาชมกันเลยเจ้า
รัดยังมาซุกเตอร์นี่
นี่เจ้านี่เป็นเกาลัดป่านะเจ้าเนาะมันออกขึ้นเองตามธรรมชาติเนาะ
กำลังยังมาซุกเตอร์ยังมาแก่
ป่าเกาหลีเกาลัดทั้งนั้นนะเจ้าเนาะถ้ามันแก่แล้วเราสามารถมาเก็บได้นะเจ้าปุ้นกับแม่นเจ้านี่ปุ้นกับแม่นเกาลัดนี่นี่ออกลูกดกขนาดเลย นี่
น่าจะเอาหมูย่างมาด้วยบ่ะ
งามขนาด
งามขนาดพี่เบนมาพอไว้เลย
ใจเด้อ พี่กับ
อืม
เลิกงาน
งามกว่าผู้พระอาทิตย์
โอ้ยแต่นี่ทำให้เหมาะ
ผู้งามขนาดเลย เก้าโซนสองต้นนั้นมันเกิกเนาะก็เลยบังหันตึกอ่ะ
ก็ลืมมาได้เอาโทรศัพท์มา
โอ้โห
เอา
พอด้วยสายตา
พอ พอด้วยสายตาบักใครงามกว่าเนาะไทยบอกไข่ปองงามเนาะผู้เนาะ ธรรมชาติของเกาหลี เอาน้องประพันธ์มาสูดอากาศนะเจ้าเนาะ
พี่จะมาปีปีหนึ่งประมาณสองสามครั้งประมาณนี้
บริสุทธิ์ อืมมาหา ผักกูดบ้างเนาะตัวเนาะ
พักกูแถวนี้นะ
อืมมาหาผักกูด มาหานอ
มาตอนลาด
มาหาเกาลัดนะบนดอยเนี่ย มาตลอดเลย ตรงนี้สวยมากเลย อยู่นี่ก็ถ่ายพี่ถ่ายให้ก็ได้เลย โอ้มีหมากเค็ม เห็นไหมพันตรงนี้ถ่ายเลยตรงเนี้ย โอ้โหสวยมากที่มีแดดที่จะหาลูก เห็นก็ เรื่องมันเป็นมะเข้า ตรงเนี้ย ทีนี้วันนี้นะเจ้าเนาะมาผ่อนคลายเจ้า ปาน้องประพันธ์ชมพู่มาสูดบรรยากาศนะเจ้า นี่ มาโลกเกาลาดโลกมาเค้นหยังนะเจ้า
เนี่ยเนี่ยเนี่ยที่เขาขุดไว้เนี่ยเหรอ
นี่เจ้าป้ากันน้องๆป้ากันมา
จะมาโผล่บ้านเขาอ่ะที่เราเดินเนี่ย
อันนั้นสนามกอล์ฟกะ
สนามก็อยู่ตรงเพศเหรอ
อันนั้นอะไร
โรงงานเหรอ นี่เนี่ยวันนั้นที่เราที่เราเดินขึ้นมาเราเดินตึกแค่นี้ไงถ้าเดิน
นี่
ตรงไหนตรงไหน
แล้วเขาก็เอาขนมมากินด้วยนะเจ้า
เดินไปเอาอันนั้นไหน
เอาน้ำมาตัวเอาขนมมากินตัว
มารอดอ่ะ
อืม
คล้ายพองนะเจ้า
ที่เคยไปถึงเสาพูดแล้ว เสาไฟฟ้านั่นนะ ถนนเส้นนี้จะไปโผล่ปุ้นฟาร์มของไอ้อ้วนเหรอ เออที่มีก่อนที่เราจะ
วันนี้เหมือนป้าน้องประพันธ์น้องชมพู่มาพักผ่อนนะเจ้ามาสูดบรรยากาศดีๆนะเจ้าเนาะ คลิปนี้น้องเบนก็ขอจบคลิปเพียงแต่อีกก่อนนะเจ้าน้องเบนขอตัวลาก่อนเด้อเจ้าสวัสดีเจ้าฝากแชร์คลิปจิมเจ้า